ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผม เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้โชคก็สิได้พามาเบิ่งเลขฮานอยนะครับผมเลขฮานอย ของคนนิรนามเนาะครับผมก็ได้มานะครับผม ก็ เพิ่น ก็บอกว่าเฮ็ดได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนาะครับโชคก็สิได้เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับผมชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเนาะครับผมก็ โชคก็ได้หาแนวทางฮานอยมาให้กับ เอฟ ซี เนาะครับผม ครับ เพิ่นก็ให้มา ตามที่เคยให้เนาะครับผมก็เข้า เข้ามา ทุกรอบเนาะครับที่ว่าปู่สกลยังบ่ทันได้ส่งฮานอยมาให้เนาะครับตอนนี้โชคก็ เลยขอเพิ่นเอามาลงให้ก่อนเนาะครับว่ามันสิเข้ากันบ่เนาะครับผมก็ ครับผมก็เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับว่าจะมีตัวใดเนาะครับผม นี่นะครับ วันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับฮานอย วันจันทร์เนาะครับผม สองห้าเก้า หกสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์ สองเจ็ดสองเก้า แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้านะครับผมนี่ก็ เป็นเลขนะครับเลขฮานอยวันนี้นะครับผม วิ่งวิ่งสองกับแปดเด้อครับเด้อครับผมวิ่งสองกับแปดนะครับผม กะเลขวิ่งนี่เข้าเข้าตลอดนะครับหลังจากที่ว่า ติดตามมาหรือเข้าไปเบิ่งนะครับผมกะเข้าตลอดนะครับเลขวิ่ง ครับผม แปดสองนี่ก็ซื้อซื้อน้ำก็ได้เนาะครับหาเทียมมันเข้าครับผมก็ สุเทือก็บ่เคยผ่านเนาะครับเลขวิ่งเนาะครับผม แปดห้านี่คือเด่นนะครับแปดห้าคือเด่นครับผมที่วงกลมให้ครับ ครับผม เอฟ ซี คนใดชอบก็ซื้อนะครับผมผม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับอันนี้ก็ สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะครับผมได้เอามาฝาก เอฟ ซี เนาะครับผม ครับงวดนี้มื้อนี้มื้อนี้ก็ขอให้ เขาคือจังสู่งวดเนาะครับผม เขาคือจังสู่งวดเนาะครับ ครับผมเดี๋ยวทวนให้เบิ่งอีกเทียหนึ่งนะครับ สองห้าเก้า หกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์สองเจ็ดสองเก้า แปดห้านี่คือเด่นนะครับเด้อแปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า นะครับผม วิ่งสองกับแปดนะครับผม แต่เลขวิ่งนี่ก็เข้าเข้าตลอดนะครับผม ครับเลขวิ่งเข้าตลอดครับเดี๋ยว ถ้าว่าเขาอีกเดี๋ยวโชคสิโทรไปหาเพิ่นอีกเนาะครับให้เพิ่นเฮ็ดให้อีกเฮ็ดให้เรื่อยๆเนาะครับผม เดี๋ยวโชคก็สิโทรบอก พ่อเพิ่นเฮ็ดให้ตลอดเนาะครับเพื่อ ไอ้ฝาก เอฟ ซี เนาะครับ เพื่อได้ เอฟ ซี พ่อถือได้ มีเงินค่ากับข้าวไปมือๆเนาะครับผมโชคก็ได้หาแนวทางให้กับ เอฟ ซี เนาะครับผม ครับผมฮานอยวันนี้นะครับผม ครับมื้อนี้ก็ขอให้เข้าคือเก่าเด้อพ่อเด้อครับผม ครับผมคลิปนี้โชคก็ขอจบคลิปเด้อครับเด้อพอดีว่าก็สิได้กินข้าวเที่ยงนะครับกินข้าวเที่ยงก็สิ เดินทางไปเอาไอ้ เลขเผิงดับเทียนเนาะครับผม ครับผมก็ขอ เอฟ ซี คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับเด้อเพื่อสิได้หา แนวทางเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี เนาะครับผมก็ เข้ามาเป็นกำลังใจให้โชคเยอะๆเด้อครับเด้อ เมื่อคืนก็บ่ได้ฝันเนาะครับผมเมื่อคืนนี้บ่ฝันหยังเลยนะครับนอน หลับคักขนาดครับผมก็ ครับผมเดี๋ยวโชคสิสรุปให้อีกเทียนึงนะครับวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกตอนเช้านะครับ วันนี้เอาฮานอยให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับผมก็ มื้อนี้ก็ขอให้เข้า เข้าคือเก่านะครับผม ครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมค่ะ ครับคลิปนี้โชคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ